ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นในเกม Free Fire นะครับ วันนี้จะเล่นแมปจับอันดับนะครับ เริ่มกันเลย วันนี้เราจะพาอัศวินไปรบกันนะครับ นี่แพนด้า นี่ผมหายไปนานเลย ท่านผู้ชมคนไหนคิดถึงผมมั่ง ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ เริ่มกันเลย โอ้ ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ไม่รู้จะ เอ่อท่านผู้ชมอาจจะได้ยินนะครับ ถ้าได้ยินก็ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อุ้ยตรงนี้งูเหมือนกันเลย ต่อยต่อยต่อยวันนี้นักรบมาสู้ด้วย เร็ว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  สู้เหมือนช่วงนี้จะเป็นบอทนะครับ ดูจากการแต่งตัวแล้ว แต่อาจจะมีคนจริงเข้ามาเล่นด้วยครับ โอ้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  โอเค วันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นด้วยนะครับ พี่ไม่อยู่วันนี้พี่ไม่อยู่ โอ้ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมเปลี่ยนโปรไฟล์ของ โปรไฟล์ช่องแล้วนะครับ นี่ มันเหมาะมันเหมาะกับอัศวินไหมครับ นี่ผมได้รับมาเมื่อวานเลย เหมาะกับอัศวินไหม ท่านผู้ชมคนไหนที่เสียตังค์กับการซื้อ ของเอ่อแบบกระเป๋ากับอันนี้นะครับเอ่อสเก็ตบอร์ดนะเอ้ย นะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่ามันแจกฟรีแล้วตอนนี้ ดีนะครับผมเพราะ ดีนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ซื้ออันนี้ไว้ ผมซื้ออีกอันนะครับ โอ้ มาแล้ว ขอไปแบบเสียงรบกวนด้วยนะครับ ถ้าผมแบบอาจจะลิ้นพันก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเวลาแบบ เวลาแบบพวกเนี้ยผมชอบลิ้นพันครับ มาถึงก็ได้อันที่ มาถึงก็ได้กระเป๋าสามเลย ดีมากๆ เก็บของได้เยอะ ทะลุเข้าไปในผ้าคลุมเลย โอเค ใจจริงผมไม่ชอบเล่นแบบพวก พวกปืนแบบ พวกปืนพกอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่ามันผมไม่ถนัด นี่ปืนทองปืนทอง น่าจะนานแล้วนะครับ โอ้ ลูกซอง โอเค ปืนพกอีกแล้วไม่ชอบเลยปืนพก นี่อะไรอ่ะ โอ้ตู้กดน้ำเอ้ยไม่ใช่ตู้กดกระสุนนะครับ หรือว่าที่แรกน่าจะเป็นที่แรก โอเค นี่แหละ เราจะได้รู้ว่าสัญลักษณ์เราตรงนี้ยึดแล้วนะครับ นี่ ไปดูซิเขาขายอะไรบ้างแต่เรายังไม่เจอเลยนะครับ แต่เรายังไม่เจอที่แรกเลย ไม่เจอเกาะ วันนี้เป็นดวงดีครับ เจอเป่าสามตั้งแต่เริ่มเลย วันนี้อัศวินจะเอาชัยที่หนึ่งให้ได้ โอ้เก่งมากนะครับคุณอัศวิน ทำไมตอนเล่นสี่สี่คนแพ้ล่ะ ฉันประมาทเนอะ โอเคครับ โอเค โอ้ หวังว่าจะไม่มีคนลอบโจมตีนะ เฮ้ยของดีอ่ะ อยากมาแลกเหลือเกิน จะขับรถดีไหมครับ รถเสียหรือเปล่าอ๋อรถนี้ ขับรถครับ โอเค มีคนใช่ไหมครับ ไม่มีใช่ไหม ผมกลัวเหลือเกิน นั่นนั่นนั่นคนคนคน นั่นเจอคนแล้วเจอคนแล้วเจอคนร้ายแล้ว ออกออกรถออกรถ เออ เป็นไงล่ะฝีมือของข้า เก่งมากเลยครับท่านอัศวิน ค่ะเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บยังเจออีกเยอะ โอ้ เก่งมากๆเลยครับ <laughs> ข้าผ่านสงครามมาเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว แล้วครับ ทำไมดูหน้าตาคุณเหมือนเหมือนเพิ่งเริ่มเลยครับเหมือนยังไม่ได้ออกสงครามเลย โอ้พอดีข้ารักษาแผลน่ะ รักษา รักษาหมออะไรครับเนี่ยไม่ไม่มีรอยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลย ข้าใช้วิข้าใช้วิชาลับน่ะ แล้วครับ ใช่ใช่ใช่ เก่งจังเลยนะครับ โอ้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 รถข้าแรงข้าขับรถเป็นนะถึงสมัยนั้นจะไม่มีรถมีแต่ม้าก็เถอะนะ เออ ย สมัยนั้นรถก็เหมือนม้าแหละขับได้เหมือนกัน ว้าว ข้าได้อันนั้นแล้วอุ้ย ข้าอยากเป็นเป็นกระทะ เอ เค ด้วย นี่ เอ เค อุ้ยหมวกสาม ว้าว อ้าวเรามีแล้วเหรอ โอเคเปลี่ยนดีกว่า ข้าขอเติมน้ำมันหน่อยนะเกมนี้ไม่ต้องเติมน้ำมันครับ น่าเพื่อความสมจริง อ๋อครับ นี่แหละ บีบแกด้วยอายไม่จ่ายตังค์ด้วย ไม่ดีนะครับท่านเอาข้าไม่มีตังค์ล่ะ เหรอครับว้าวจะตกแล้วจะตกแล้วเอีย ท่านขับดีๆหน่อย ข้าก็ขับดีของข้าแล้ว ท่านรถ โอ้ท่านขับดีตรงไหนเนี่ยโอ้เกือบตายแล้วท่าน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าขอโทษที โอเค ไปไปไป โอ้โอ้โอ้ ของเยอะดีนี่ คราวนี้ข้าไม่ต้องไปเก็บกระสุนไหนละข้าจะล่าคนอย่างเดียวเลย การจะได้ที่หนึ่งนั้นต้องมีการฆ่าด้วยไม่งั้นมันจะไม่ค่อยเพิ่มอะไรเท่าไหร่ ครับท่าน อุ้ยตรงนี้เรดาร์ครับ ท่านหนีก่อนไหมข้าไม่กลัวหรอกข้าจะได้รู้ตำแหน่งของผู้อื่นด้วยโอ้ยตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นมีคน โอเค โอ้ยโอ้ย ฉันออกได้ไหมนะได้ซื้อ ยอ ยอ โอ้ท่านเก่งจังออกได้ด้วย นี่แหละฝีมือข้า เอาละ ไหนคนเมื่อกี้แล้วโอ้ย โอ้โอ้ ท่านขับดีๆสิเดี๋ยวรถก็พังหรอก ข้าก็ขับดีแล้วนี่โอ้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  ว้าวท่าน ท่าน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 มีคนเด้อท่าน ท่านมีคนเด้อมีท่าน ข้าไม่กลัวหรอกนี่แน่เจ้าจะหนีไปไหนฮะ ไอ้ข้าซบ ยอ ท่าน ท่านจะไปไหนข้าจะล่ามันไง ท่านแต่มันหายไปไหนแล้วนี่ไง เออ ท่านชนะแล้ว ฆ่ามันได้แล้ว โหมันนี่ของฟูจังอ้า no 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 มันอยู่ไหนท่านมันอยู่ไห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 น ท่านท่านท่านเอ๋ยท่าน อ๋อนั่นไงท่านข้าเจอแล้ว อะ มันมีสองคน เอาท่าน ท่านแพ้ได้ไงอ่ะ มันมีสองคนนะข้าจะแพ้ได้ไง โอ้ดูที่ข้าเพิ่มไหม โอ้ข้าเกือบได้แล้วซีโร่สาม โอ้เข้าได้ที่สิบแปด โอ้น่า ไม่ต้องเสียไปเสียใจหรอกเด็กน้อย ท่านลิ้นพันหรือเปล่าใช่ โอเค ข้าขอตัวละ บ๊ายบายท่านเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ อ่าคุณอัศวินเข้าไปแล้ว คุณอัศวินเข้าไปแล้ว โอ้ คุณอัศวินบ๊ายบายคนดูหน่อย บ๊ายบายเดี๋ยวข้าจะมาเล่นให้พวกเจ้าเยอะๆเลย เอาละครับนี่คือ คำที่อัศวินจะบอกลาพวกเรานะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดจิตกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับลิ้นพันตลอดเลยเวลาอัดคลิป โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับพูดสองครั้งแล้วไม่ไหวลิ้นพันครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ กดแชร์ด้วย กระดิ่งด้วย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายเจ้าน้องหมี บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ